ครับสวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้คุณครูจะพูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างโลกดวงจันทร์และดวงอาทิตย์นะครับความสัมพันธ์ระหว่างโลกดวงจันทร์และดวงอาทิตย์นักเรียนมาดูกันเลยว่า โลกมีการหมุนรอบตัวเองนะครับโดยหมุนจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกทำให้เกิดกลางวันกลางคืนนะครับเกิดกลางวันกลางคืนนะ การขึ้นตกของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวโดยจะขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกเพราะฉะนั้นถ้า ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกทิศตรงกันข้ามก็ต้องเป็นทิศอะไรครับลูกทิศตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นทำให้เกิดทิศต่างๆเช่นทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับอันนี้เห็นชัดเจนที่สุดนะครับต่อไป อ้าวการเกิดกลางวันกลางคืนกลางวันกลางคืนเกิดจากอันแรกโลกเป็นดาวบริวารของดวงอาทิตย์หมุนรอบดวงอาทิตย์เป็นเวลา สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า วันหรือหนึ่งปีนะครับเพราะนั้นเดือนปีกุมภาพันธ์เลยมียี่สิบเก้าวันนะครับสี่ปีครั้งก็มันตกเศษอยู่นะครับต่อไปโลกหมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกใช้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับด้านที่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นักเรียนดูรูปนะครับฝั่งที่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ก็จะเป็นกลางวันฝั่งที่ไม่รับแสงดวงอาทิตย์ก็จะเป็นกลางคืนนะครับต่อไปที่มาดูว่า นะ อ่ามาดูฤดูกาล ฤดูกาลก็บอกว่าซีกโลกด้านขวาจะหันเข้าหาดวงอาทิตย์นะครับด้านขวานะ แต่เพราะแกนโลกเอียงจึงทำให้ ซีกโลกเหนือ เอนเข้าหาดวงอาทิตย์ในขณะซีกโลกใต้เอนออกจากดวงอาทิตย์ดังนั้นซีกโลกเหนือจะเป็นฤดูร้อน ซีกโลกใต้จะเป็นฤดูหนาวนักเรียนดูมันเอียงอยู่นะลูกนะเห็นไหมมันเอียง ซีกโลกเหนือก็เลยเป็นฤดูร้อนซีกโลกใต้ก็จะเป็นฤดูหนาวนะครับต่อไปทีนี้อีกหกเดือนต่อมาเมื่อโลกโคจรอยู่ด้านหนึ่งของวงโคจร ในขณะที่โคจร ยังเอียงทำมุมเท่าเดิมซีกโลกใต้จึงเอนเข้าหาดวงอาทิตย์นะครับ จึงเป็นฤดูร้อนซีกโลกเหนือเอนออกจากดวงอาทิตย์นะครับดังนั้นซีกโลกใต้จะเป็นฤดูร้อนซีกโลกเหนือจะเป็นฤดูหนาวซึ่งมันจะสลับกันนะลูกเอาต่อไปเรามาดูว่า นะโลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งวันทำให้เกิดกลางวันกลางคืนนะครับ โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลาสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับการโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยมุมที่โลกเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศาส่งผลให้พื้นที่ต่างๆบนโลกได้รับแสงดวงอาทิตย์ไม่เท่ากัน ทำให้แต่ละพื้นที่เกิดฤดูกาลต่างๆนะครับในเขตอบอุ่นและเขตหนาว มีการแบ่งฤดูออกเป็นสี่ฤดูนะลูกฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวนะครับอันนี้ก็คือสี่ฤดูในเขตอบอุ่นและเขตหนาวนะครับทีนี้เรามาดูว่าช่วง เอาสี่ฤดูนักเรียนรู้นะฤดูใบไม้ผลิเรียกว่าวัสันตฤดูนะครับนะโลกเหนือก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลิ โลกใต้ก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับฤดูร้อนเราเรียกว่าคิมหันตฤดูนะครับซีกโลกเหนือจะเป็นฤดูร้อนซีกโลกใต้ก็จะเป็นฤดูหนาวนะครับ ต่อไปฤดูใบไม้ร่วงก็จะตรงข้ามกับฤดูใบไม้ผลิ ต่อไปฤดูหนาวเหมันตฤดูนะครับ ก็ซีกโลกใต้ก็จะเป็นฤดูร้อนมันจะตรงกันข้ามนะลูกนะอ้าวต่อไปที่มาดูประเทศไทย อยู่ในซีกโลกเหนือนะประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตร้อนของซีกโลกเหนือแบ่งฤดูออกได้เป็นสามฤดูเราจะมีฤดูฝน วสันตฤดูฤดูหนาวเหมันตฤดู ฤดูร้อนคิมหันตฤดูแต่ภาคใต้เราแบ่งได้แค่สองฤดูนะลูกนะก็คือฤดูฝนและฤดูร้อนเพราะเรามีทะเลล้อมรอบถึงสองข้างนะเลยทำให้ภาคใต้มีฤดูแค่สองฤดูเท่านั้นประเทศไทยแบ่งออกเป็นสามฤดูนะฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนส่วนภาคใต้มีเพียงสองฤดูเท่านั้นก็คือฤดูฝนกับฤดูร้อนนะครับ ต่อไป ทีนี้มาดูต่อว่าการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ ก็บอกว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกในตอนเช้าและตกในที่ตกในตอนเย็นนักเรียนดูรูปนะครับมันจะขึ้นขึ้นขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกนะครับนี่ภาพ การเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์นะครับในรอบปี อ่าทีนี้ข้างขึ้นข้างแรมใครทราบบ้างข้างแรมเกิดจากอะไร นะครับก็บอกว่าปรากฏการณ์ที่แสงจากดวงจันทร์มีลักษณะเว้าแหว่งเปลี่ยนแปลงตลอดทั้งเดือน นะครับเปลี่ยนแปลงตลอดทั้งเดือนดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเองเกิดจากการสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ การที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลกคนบนโลกจึงสังเกตเห็นดวงจันทร์มีลักษณะแตกต่างกันไปตามมุมที่สะท้อนแสงที่แสงสะท้อนนะครับดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกาโดยหนึ่งรอบใช้เวลาสามสิบวัน ซึ่งเท่ากับเวลาที่ ใช้โคจรรอบโลกพอดีทำให้คนบนโลกเห็นดวงจันทร์เพียงด้านเดียวนะครับ อ้าวต่อไปนักเรียนมาดู ดวงจันทร์ขึ้นหมายถึงดวงจันทร์จะปรากฏอยู่ณ ขอบฟ้าทางทิศตะวันออกซึ่งจะเป็นเวลาใดก็ได้ไม่จำกัดจะต้องเป็นกลางวันกลางคืนนะครับ ต่อไปดวงจันทร์ตก ดวงจันทร์จะปรากฏอยู่ณขอบฟ้าที่ตกเวลาขึ้น เวลาตกของดวงจันทร์มีการเปลี่ยนแปลงไปซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ ดวงจันทร์จะขึ้นตกช้าอย่างสม่ำเสมอประมาณวันละห้าสิบนาที วันข้างขึ้นดวงจันทร์จะขึ้น เวลากลางวันก่อนพระอาทิตย์ตกและตกในเวลากลางคืน วันข้างแรมนะลูกดวงจันทร์จะขึ้นหลังดวงอาทิตย์ตก หรือขึ้นในเวลากลางคืน นะและตกในเวลากลางวัน ต่อไปวันขึ้นแปดค่ำ ดวงจันทร์จะขึ้นเวลาประมาณเที่ยงวันและตกเวลาเที่ยงคืนนะครับต่อไป วันแรมแปดค่ำ ดวงจันทร์จะขึ้นเวลาประมาณเที่ยงคืนและตกประมาณเที่ยงวันนะลูกต่อไปวันขึ้นสิบห้าค่ำ จะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง วันแรมสิบห้าค่ำจะมองเห็นดวงจันทร์ หรือเรียกว่า คืนเดือนดับมองไม่เห็นดวงจันทร์นะครับวันแรมสิบห้าค่ำไม่เห็นดวงจันทร์นะไม่เห็นดวงจันทร์หรือเราเรียกว่าคืนเดือนดับนะครับต่อไปข้อแปดดวงจันทร์ต้องใช้เวลาประมาณสามสิบวัน จึงจะขึ้นและตกใกล้เคียงกับเวลาเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้สรุปเกี่ยวกับการเกิดจันทรุปและสุริยุปนะครับ อ้าว ต่อไป โอเคครับตามนักเรียนมาดูต่อเลยว่าสาเหตุที่คนโลกเห็นดวงจันทร์ช้าลงประมาณห้าสิบนาทีนั้นเพราะว่าโลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลาเพียงยี่สิบชั่วโมงแต่ดวงจันทร์โคจรรอบโลกใช้เวลาถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสามสอง วัน เราจึงเห็นดวงจันทร์ปรา ปรากฏณตำแหน่งเดิมช้าลงทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นวันข้างขึ้นหรือวันข้างแรมก็ตามเราจะพบดวงจันทร์ หันด้านสว่างเข้าหาดวงอาทิตย์เสมอ เมื่อสังเกตดวงจันทร์บนโลกจะพบว่าในวันข้างขึ้นดวงจันทร์จะหันด้านสว่างไปทางทิศตะวันออก ดังนั้นเราจึงสังเกตดวงจันทร์สามารถบอกได้ว่าดวงจันทร์นี้เป็นข้างขึ้นข้างแรมนะครับเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมนักเรียนดูนะลูกอ้าว อันนี้คือการโคจรของดวงจันทร์ในรอบสามสิบวันนะครับอ้าวโอเคอ้าวต่อไปเราดูต่อว่า นะวันเดือนมืดนะครับวันเดือนมืดคือวันแรมสิบห้าค่ำดวงจันทร์จะอยู่ระหว่าง โลกและดวงอาทิตย์พอดีคนที่อยู่บนโลกจะมองเห็นดวงจันทร์สะท้อนแสง จะไม่เห็นแสงสะท้อนจากดวงจันทร์เลยเราเรียกว่าคืนเดือนมืดหรือคืนเดือนดับนะครับตัวนิดหนึ่งเขาบอกว่าวันแรมสิบห้าค่ำ ดวงจันทร์จะอยู่ระหว่างโลกและดวงอาทิตย์คนที่อยู่บนพื้นโลกจะมองไม่เห็นดวงจันทร์แสงสะท้อนจากดวงจันทร์เลยเรียกว่าคืนเดือนมืดหรือคืนเดือนดับนะครับในทางตรงข้ามวันเพ็ญ วันขึ้นสิบห้าค่ำดวงจันทร์อยู่ตรงข้ามกับ ดวงอาทิตย์พอดี แสงจากดวงอาทิตย์จะตั้งฉากกับดวงจันทร์พอดีคนที่อยู่บนโลกจะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงอยู่กลางศีรษะพอดีเรียกว่าวันเพ็ญ นะครับต่อไปข้างขึ้น ช่วงเวลาตั้งแต่ คืนเดือนมืดจนถึงคืนวันเพ็ญแบ่งเป็นสิบห้าส่วน นะขึ้นหนึ่งค่ำสองค่ำจนไปถึงสิบห้าค่ำ ในช่วงนี้ดวงจันทร์จะขึ้นก่อนดวงอาทิตย์ตกดินขึ้นก่อนดวงอาทิตย์ตกดินวันต่อมาจะขึ้นช้าลง และมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆราววันที่เจ็ดถึงแปดค่ำดวงจันทร์ซีกขวาจะเห็นเต็มดวงนะครับจนไปถึงขึ้นสิบห้าค่ำจะเห็นดวงจันทร์เต็มดวงนะครับเรียกว่าฟูลมูนนะครับอ้าวต่อไปข้างแรม ช่วงเวลาตั้งแต่วันเพ็ญไปจนถึงเดือนมืดอีกครั้งแบ่งเป็น สิบสี่ถึงสิบห้าส่วน เราเรียกว่าเดือน เดือนเว้นเดือนนะครับ คือ แรมหนึ่งค่ำแรมสองค่ำไปจนถึงแรมสิบสี่หรือสิบห้าค่ำช่วงนี้ดวงจันทร์จะขึ้นหลังจาก ดวงอาทิตย์ตกดิน วันต่อมาดวงจันทร์จะขึ้นเร็วขึ้นและมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆราวกับ วันแรมเจ็ดถึงแปดค่ำ ดวงจันทร์ซีกขวา ดวงจันทร์ซีกซ้ายจะเห็นเต็มดวงนะครับจนไปถึงวันแรมสิบห้าค่ำจะไม่เห็นดวงจันทร์นะครับก็จะมืดทั้งดวงนั่นเองนะครับอ้าวต่อไป มาดูปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงนะครับปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงเกิดจาก เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์ซึ่งผลมาจากแรงดูดของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์กระทำต่อโลก โดยดวงจันทร์จะมีผลต่อโลกมากกว่าดวงอาทิตย์ เนื่องจากดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกถึงสามร้อยเก้าสิบเท่า ขณะที่ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากกว่า แรงดึงดูดของดวงจันทร์จึงมีอิทธิพลทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงได้มากกว่าดวงอาทิตย์นะครับ อ่าโอเคสำหรับวันนี้ครูขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ